นี่คือวิธีการถอดเจ้าตัวปั๊มนะครับ controller ของเครื่องกรองนะครับ เพื่อที่จะส่งมาซ่อมนะครับผมที่ service ร้านของเรานะครับผมก็เราจะเอาแค่ตัวนี้นะครับ ตัวปั๊มนะครับผมโดยเราจะถอดตัวถังที่เป็นตะกร้าหน้าปั๊ม แล้วก็ถอดตัวเจ้ากล่องแท่งแปลงเกลือนี้ออกอ่ะวิธีการนะครับผมเราจะ ปิดนะครับวาล์วที่ตัวสระก่อนนะครับ อันนี้มีวาล์วน้ำเข้าน้ำออกสมมติอยู่ที่ข้างสระนะครับผมเนี่ยก็หมุน นะครับ จะมีลูกศรอยู่หมุนตามเข็มนาฬิกาไปที่ปุ่มนะครับสัญลักษณ์ กุญแจล็อกนะครับ นี่ทั้งสองอันเลยนะครับผมหมุน ปิดน้ำไม่ให้เข้าออกตัวเครื่องก่อนครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับผมก็ตะกร้าออกเลยอ่าครับ
ออกก็คือ ไล่น้ำออก
ใช่
สองตัว
อ่าไล่น้ำออกก่อน
นะครับ
ครับ หมุนเอาตะกร้าออกนะครับผม แยก ตัวตะกร้ากับตัวเครื่องออกนะครับนี่หมุนเกลียวใหญ่นะครับ แล้วก็เอาฝาออกก่อนใช่ไหมอ๋อมันออกมาทั้งตะกร้า เสร็จแล้วจะจะเจอตัวล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ข้างในตรงนี้นะครับ เนี่ยหมุนออกเลยครับ อืมคือถ้าตัวเมื่อกี้ครับ ถ้าตัวเนี้ยเรามาใส่ขออีกทีครับ มาวางมาหมดเลยนะครับ ขอวางอีกที ถ้า เจอปัญหานะครับ ถ้าไม่เคยหมุนเลยเนี่ย ตัวนี้มันจะหมุนแน่นนะ บางทีตัวนี้มันแน่นนะครับ ผมวิธีการก็คือ
ก็ผ้ารอง
เอาผ้าพันเนี่ยแล้วหมุน ผ้า เอาผ้ารองแล้วก็หมุน
ครับ
อ่าอ่าครับ หรือว่าใช้ค้อนค่อยๆตอกใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าครับค่อยๆตอกนะครับ บางทีมันแน่นนะไม่ได้เปิดนานนะครับจะลืมเอาตัวนี้ออกหมุนออกนะครับ แล้วก็เอาดึงออกได้เลยค่อยๆดึงออกนะครับ นี่ครับ โอเค แล้วก็เอาท่อนี้ออก ต่อนะครับ ครับ อ่า อ่ะแค่นี้เองนะครับ ผมง่ายๆ แล้วที่เหลือก็แท่งเป็นเกลืออีกอันหนึ่งอ่าใช่ครับ
แท่งเป็นเกลือไม่ต้องส่งมาก็ได้นะ
แท่งเป็นเกลือไม่ต้องส่งมาก็ได้ใช่ครับ
ไม่พอ เดี๋ยวไปไหม
อืม อ่าโอเคอ่ะยกเครื่องออกไปเลยครับ ออกวางตรงนู้นเลย เออนะครับ อ่า นี่นะครับผมก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ง่ายมากๆนะวิธีการแกะเนี่ยครับ ให้เหลือแต่ตัว เครื่องนะครับ แบบนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ลงในกล่องอาจจะมีรอง bubble อะไรหน่อยนะครับผมใช่กันกระแทกสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ส่งมาที่ร้านของเราก็เดี๋ยวจะให้ช่างรีบซ่อมแล้วก็เช็คเครื่องให้นะครับผมแล้วก็รีบส่งกลับแค่นี้เองครับ วิธีถอดง่ายๆ